มาแล้วนุ่งอันนี้นี่
อาบน้ำเลย
อาบน้ำแล้ว ป๊อด รอบ 3 ปี
ເອົານີ້ເດີ ເອົາເກີບນີ້ອອກ ເອົາຊຸດຕົວນີ້
เงินก็มีบักหลายๆ สุกกะแตนเอา เฮ้ <laughs> เด้อ ดูกระโปรง โอ้
ล้มก็ได้แล้วตัว
ล้มนี่ เกือบใหญ่เลย
ก็ใหญ่เลย
ດຽວມັນເຊີ
ກະແຕະ ດຽວໄປຮັກສະບາຍ
ສະບາຍ
ມັນບໍ່ໄດ້ຮ້ອນຕີນຄືຕົວນັ້ນເນາະ.
ນີ້
ໂອ້ ໂຕ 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 <laughs> ໄອ້ເອກເອີຍ
ລອງດູ
ສຸເກີບນີ້ເລີຍ ຄືຜູ້ຍິງເລີຍປະເນຍ. <laughs> ບໍ່ໄລ່ກໍສ້າງຊອກມາ <laughs> ສຸ
ເຂົ້າໄປເລີຍ ເຂົ້າໄປເລີຍ.
ພຸ້ນນະ ໂອ້ ເປັນຜູ້ສາວອ້ອຍຕ້ອຍປະນີ້ນະ.
ນີ້ມັນດີ
ພໍດີເນາະ ອັນນີ້ເນາະ ອັນນີ້ດີກວ່ານີ້. ເອົານຸ່ງຊຸດອັນນີ້ຊະນະ.
ໃຊ່ແລ້ວເນາະ.
ລອງຍ່າງເບິ່ງດູເນຍ ລອງຍ່າງມານີ້ເບິ່ງດູ ເຮັດແອວອ່ອນເດ້. <laughs> ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ເບິ່ງບຸນຫຼອດເພິ່ນເຮັດຫຍັງແຕ່ເຊົ້າແທ້ ເປັນໂທລະສັບນາງເອື້ອຍມຸກ. ໂອ້ ຈອມເດ້ ບໍ່ລຸກຂຶ້ນນີ້ ເບິ່ງລົດນີ້ ອໍ ເບິ່ງລົດຕັກ ລົດຈົກ. ໂອ້ ຕັກພີ່ນ້ອງ ລົດຈົກເນາະ ແຕ່ບຸນຫຼອດໃຫ້ລົດຈົກ ລົดຈັກເນາະ. ເນາະ ຈັກໄດ້ບໍ່? ລົດຕັກຂີ້ດິນ ເຫັນເບິ່ງນະ ເລື່ອນເຮັດ ບໍ່ຮູ້ຈັກເບິ່ງເພິ່ນກໍຮູ້.
ผมเข้าแล้วนี่ เขาเย็นอันเอาไปอุ่นตึมเอา ส่วนขึ้นโอ้ปะเนี่ยส่วน ให้เสร็จแล้วก็ส่วนขึ้นปีนไปปีนมานั่นแหละ มันก็เย็นไว้ บอลนึงก็ป่งความเด้ออย่านำแห้งเด้อ ขางไฟไว้นำแห้งบอลนึงไหม
เอามักหุ้งที่เดิมมักปะอยู่
ห้องไผ่ สุกแสบไว้น่ะห้องสุก ก็ดังห้องสุกมาเด้ จับถึงจับนั่นแหละ ดึงขึ้น บ่มีแห้งตี <laughs> เขาแค่ง่ายๆนี่
นัก
เขาติดตีเอาเขาออกได้ เอามือจุบน้ำ มันจึงบ่ติด อันป่งเขานี่ก็พอดีเนาะน้อยๆพอดีนะฮักเนาะ ปวีเป็นปลา อาวันซื้อมาให้
ทำเข้าชัน
โอ้อัน แอปเขาเนี่ย เก็บเอาความกันบ่เก็บแล้วมันติดน้ำมันติดมาดามเนาะ เดี๋ยวสิแปลงนะฮะไอ้คุณแปลงให้เอา ไม้ล่าอยู่แปลงบอลใส่ถ้วยไอ้คุณแปลงเราเด่นเนาะ ไอ้คุณเองแปลงเองละ บ่ได้ว่าไอ้คุณมื้อนี้เพิ่นบ่ว่างแล้วบ่เนี่ย ไอ้คุณกินเหล้าละใส่บ่ได้แล้วแหละ
คุณกินเริ่มเบี้ยนะ
กินเบียร์มื้อนี้นะเพิ่นกินเบียร์แล้ว ให้เองตึม กินไข่
กินได้
กินไข่ให้หลอดกิน
มีมีนำพาใหญ่
มีดน้อยบ่มีมีดบางบ่มีนะ
ใส่เยอะ
ล้างได้ เนี่ยเอาน้ำนะล้าง มันเปื้อน จุ่มชั้นเลยเอาล้าง มีดน้อยตั้งบ่มีป่ะน้องตั้งบ่มีป่ะ
มีขอลอง
โลลีกินกาแฟ กินแล้ว มีกาแฟก็บ่ให้ไอ้กินนำแต่ <laughs> บ่ยอกสิดอกบ่กินดอก อ๋อ พระจันทร์ แต่เพลงนี้ประกอบมีประกอบเพลงประกอบตลอดเลยตื่นเช้ามาเนี่ย พระจันทร์ก็ตื่นแล้วพุ่นน่ะ เข้าห้องน้ำพุ่นตื่นแต่เช้าพุ่นน่ะ มันต้มมีกิน เบิ่งลีอายุอยู่กวดดูลีมีอยู่กวดบ่ลี อยู่กวดน้องเด้ ยืมมาไปเท่านี้นะอยู่กวดน่ะ เออ ซะ อายืมเด้ โอ้อยู่ถึงพุ่น น้องคือบ่เมียนเฮือนเด้ ไอ้หาไม่เท่ามีกวดนี่นะ เครื่องขนมบริจาคว่านี่ได้ปะอันเต็ม มายังนั่นน่ะ
นี่ก็ได้
ก็ได้ขึ้นสั่ง
ได้ชื่อน่ะ
เออบดเออบดเออ ตักเครื่องก่อนนี่
นี่ กินนะไปให้เรา
ได้พุ่นนี่
โดย
มีแดดบ่ล่ะอยู่พุ่นน่ะ
มีอยู่ไอ้มีอยู่
เอา กวดกับเฮือน กวดเดี๋ยวนี้เราไปส่งไป กวดหมดเลยน่ะ เปื้อนให้เด้ โอ้ปกเปื้อน เออ ดู เออเอาขึ้นหันเลย
เอาแค่นี้
เออ มีแดดอยู่เนาะมีแดดก็ กวดพุ่นเอาหมดน่ะนะ เออ เฮ็ดเปื้อนอยู่ว่าได เปิดเพลงหมดมือเลยเนาะ นั้นเนาะ ก้นมา คุณเด้แจ้งคุณเด้ ยกถ้วยยกบวงขึ้นโอ้ธรรมดา ผู้เฒ่าเลยเนาะเห็นยังก็ คือว่าเนาะ คนชนิดเราคนสลุมพิเรากวดหันมาแด่ เครื่องกับเมียนเดี๋ยวเมียนเป็นระเบียบกันเนาะ ระบบย้ายเครื่องเลย ค่อยๆซอดไปนะเนาะท่านผู้ชม ผู้เฒ่าได้เพิ่นก็เจ้าก็บ่เคยเฮ็ดมาก่อนเด้อยู่ป่าก็บ่ได้กวดได้ปั่นจักเทื่อดอก แต่มาพยายามให้ปรับเขากับแอบเขายกขึ้นไปย่องไปเทิงพุ่น เออ ไปแจ้งเขาแน่ คันเปื้อนเอาอยู่ก้นกวดเดี๋ยวนั่งอยู่ เนี่ยเป่าก็เก็บขึ้นนั่นนะ เอาไปแจ้งพุ่น นิ้วไปแจ้ง นี่มันท่าไปไส้เพนเฮ็ดนันตี้เนี่ยอีต่อไส้นั้น ไส้ก็เก็บเอาไว้พี่วะเนี่ย ไปแจ้งเฮือนพี่สิกระไดนะ อย่างต้องกลัวไปเฮ็ดจนอยู่บือบรรยู เอากดออกมา
ไอ้แก้ว แล้วมันคลิปเอาคน บ่ไปบ่เองเลยนะ
ไปยัง
ทางคลิปเอาไปเองเนี่ย
เอ๊ะเต้นเลย
เบิ่งรถ
กับเบ้านู่นที
บ่เอง
เฮ็ดหยัง
แล้วผู้ชายแล้วลูกเขาผู้หญิง
เออ นี่ แม่นวะหั่นน่ะ เสื้อสีแดงหั่นนะ เท่านั้นน่ะ เอ๊ะ <laughs> มาดิ มาดิ มา เบิ่งหน้าบ่เอ๊ะก่อน <laughs> ก็ต้องกระโปรง โอ้มึง ถ่ายคลิปก่อนโอ้ ป้าบ่เอกก็ดึงสุดกระโปรงผู้หญิงเลย <laughs> โอ้งามเนาะปิ้นดูลองมุ่นออมตัวดู เออ ว้า <laughs> โอ้ยเอกไงเว้ย ได้ว่านุ่งแนวนี้
เออนุ่งอันนี้นะบ่มีเลยเบิ่งบ่มีแล้ว
เรานุ่งอันนี้เอา
นุ่งอันนี้เด้อ
สบายวะ
เออสบาย
งามเนาะ
งาม
อาบน้ำมาเรานุ่งอันนี้นี่
อาบน้ำเลย
อาบน้ำแล้ว ปอเดี๋ยวรอบ3 ปี
เอาดิเด้อ เอาเก็บเนาะเอาชุดตัวนี้
เงินก็มีบักไล่ สุกกระแตเนาะ เฮ้ เด้อ ดูกระโปรง โอ้
หลบก็ได้แล้วตัว
ล่มนี่เกือบใหญ่เลย
ก็ใหญ่
เออ ก็แตะเดี๋ยวไปฮักสบาย
สบาย
มันบ่ได้ฮอนตีนคือตัวนั้นเนาะ
นี่
โอ้โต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 ไอ้เอกเอ้ย
ลองดู
สุเกิบนี้เลยคือผู้หญิงเลยป่ะเนี่ย <laughs> บ่ไรก็สร้างซอกมาสุ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
พุ่นน่ะ เป็นผู้สาวไอ้ตัวป่ะนี่น่ะ
นี่มันรีบอยู่ดีกว่า
พอดีเนาะนี่เนาะอันนี้ดีกว่านี่เอานุ่งสุปอันนี้ซะนะ
ใช่แล้วเนาะ
ลองย่างมึงดูป่ะเนี่ยลองย่างมันนี้มึงดู เฮ็ดแอลออนเด้อ <laughs> โอ้ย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 พุ่นน่ะ เกือบส้นสูงต่อ สาวเอกเนี่ยเบิ่นเบาเอกเหรอ อาบน้ำหนึ่งรอบ3 ปีอีกแล้วเนี่ยฮะอาบน้ำนี่หนึ่ง
อาบเอาจะ3 ปีแล้วนั่นนะ
3 ปีแล้ว
มันอาบมันอุกไว้มันเหม็นแน่
แม่น
ชักแน่ละก็อาบน้ำแน่ เมาแน่ละบ่ได้อาบบ่ได้
เมื่อวานนี้เมาอาบบ่ได้
นอน
นอน มื้อนี้ดีเมาแล้วอาบ
นี่เมาเช้าแล้ว
เช้าแล้วเมาเช้าแล้ว กระนั้นก็ปัดสะอาดสะอาดเด้อโอ้บ่เอกเมาเช้าแล้ว ดีแล้วบ้านเนี่ยไอ้ไปเต้นบนมาเด้ <laughs> เอามาส่งสาลีคืนอยู่กวดน่ะ โอ้ยนี่ คันบ่มีแล้ว คือว่าซื้อหาผู้อ่านแล้วไปซ่าหมดเลยนะ
เอาไว้เนาะ
บ่มันเจ้าพี่แหละ เจ้าก็ยังบ่ทันกวดเฮือนเทื่อ
เจ้าเอาไป ลุงอะไรมา
ไปมาซ่อมมาไว้เขาเจ้าบอนละ เพราะว่าซื้อมาครบหมดอ่ะนะ มาไว้ให้มันล่างละการมันจึง โอ้ซักเครื่องเขาเมียเรียบร้อยเนอะ ว่าซักกระเซาผมเหรอ
โดยสอง
อ้าวเห็นยังกินล่ะ
ตรงนี้
ตัวมีไว้จืนไข่บ่จืนซ้ำตัวมีเอา จากห่อ
ช่องห้องช่องคน
สองคนกับไผ
มุก จอม
สามคนอยู่ว่าซอก <laughs> นอนอยู่ก้นกดเกาะลุมนี้เด้อ ก็จะถึงน้องนะ เราต้มซะเลย ทุกอย่างเก็บไปทิ้งในห้องย่างเด้อ เปื้อนห้องเปื้อนห้องครัว
มันช่วยเอ้ยกูหลังเลย
ไปบอกไหม บอกไอ้คุณไหม บอกกล้าบอกไหม
จอม แต่มุด
หมดขึ้นเต็มเลยคนเปล่านี่นะ ไฟบ่ดังใส่ ฟ้าหมอเด้ เป่าแห่งสัญญาณควันอันขี้เฝ้า ลีจิมอยู่กวดหาเดลี เอามากวดลุ่มเนี่ย มีกวด โอ้เสลี่ยมเฮ็ดงานนะบุญรอดอยู่นี่ เอาสติ๊กกวดอีกก่อน พื้นให้เราเหมือนเราอีกนิดหน่อยนึง เมียนไว้นั่นนะแล้วกวดออก ปลาแดกน้ำปลาเนาะมาไว้ลุ่มพี่หมดเลยบ่ต้องไว้ทางเฮือน มันซีเมนต์อยู่ทางเฮือน
มัน เขาตะไว้
เขา ไว้ทางเฮือนพุ่น ได้บอกเอาเนี่ยทุกครั้งมันเขาเจ้าอย่างบ่ทังเรื่องกับความสะอาดสะอาดเถอะ ได้บอกให้เก็บให้เมียนให้กลัวตลอดอยู่มาแต่เทื่อก็ต้องได้บอกทุกเทื่อ จนซ้ำว่าเขาเจ้าลึงเป็นอาจีนคือสลีเริ่มละเริ่มลึงเป็นอาจีนละลาฮูละ นี่กวดนี่ออก เดี๋ยวเรากวดออกนะมันก็งาม
ก็ไปพุทธ
กวดมานี่ เมื่อวานนี้นอนแยกกันเลยเมื่อคืนนี้เนี่ย มุกแด
มุกแด จอม
จอมแด บ่ฮอนที่นอนน่ะผู้หญิงน่ะ
ฮ้อน
ว่านอนน่ะผู้ชายยังฮอนซะนะ
ผู้หญิงฮ้อน
<laughs> ว่ามันเปลี่ยนละกวดเต็มเด้อปะหน้าเด้อบ่มันหกลายหกลายแห่งเป็นอยู่ อยู่นอกเพิ่นก็เริ่มอนามัยสะอาดแล้วเด้ แต่เมื่อคืนนี้น้องมุกมาเฮ็ดแล้วน้องมุกบ่กวด น้องจอมเนาะ
จอม
มันนี่ก็สะอาดสะอาดก็ยังเนี่ยงามก็ยังเนี่ย
อันนี้ขี้ดินบ่ได้ขุดทิ่ม
แต่เอาไปนอก ขี้ดิน เพิ่นเลยไปไว้ถึงอยู่กวดเนี่ยเอาไปกวดทางเทิง ลืมให้เดินกวดทีนึงก็ได้ เนี่ยกวดก็สะอาดดีใช่ไหม โอ้ปาลีมาเฝ้าบุญรอดเนี่ย ปาลีมาเฝ้าบุญรอด นะกินขนมเด้อ
กินมี กินมี
นี่ก็ปัดออกเนี่ยดีคือกันได้ไปแม่นเฮือนเดอรี่เด้อ น้องเคยจักหกได้นึงแล้วก่อนนะ ไอ้คิมี่เนี่ยสะแต่นี้มันเลยเนี่ยโอ้ยกินมีสะเนี่ยไอ้หลอดเนี่ย โอ้ ดีกับเมียนเฮือนเด้มันงามๆดีถึงเฮือนนะ วาย กินมีดิบท้องอืดเด้ ว้าว สบายดี น้องมุกเห็นว่าขนมห้าน้องเด้อ ไอ้หลอดแต่ปากบ่เป็นแต่กว่ามุกน้องฮู้แล้วบ่ บุญรอดน่ะเว้าบ่เป็นเทื่อ มุกเห็นหาเด้อ เห็นเว้าเห็นกอไก่หาน้องได้ แต่บ่เป็นจากเครือเลยเนาะหลอดเนาะน่ะลิ้นน้ำลาย เนี่ยไปกินมีเอาที่แม่บ่กินแหละมีดิบนะ อืดท้อง มันนึงมีต้มมากินเอากินต้มเอา กินดิบมันอืดท้อง เอาทิมซะเอาไปทิมไป
ไม่ไป
บ่กินแหละอันดิบนะ มันนะบ่ต้องลูกกินอันดิบ เออทิมเองเอาทิมเอง เออแสดงแหละบ่กินแหละเก่งเก่งเก่ง อ่ะทุกคนคลิปนี้ลากันไป สบายดีสบายดีเด้อรอดนะสบายดีเด้บ๊ายบายดูบ๊ายบายดู เอาพี่แม่ไอ้เพิ่นได้ไปละ วะลากันไป สำหรับคลิปนี้สบายดี